สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชนักบุญทั้งหลาย ที่จริงแล้วเราจบอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่30เทศกาลธรรมดานะครับวันอาทิตย์นี้ตามลำดับพิธีกรรมก็จะเป็นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่31ในเทศกาลธรรมดา แต่เนื่องจากว่าวันสมโภชนักบุญทั้งหลายเนี่ยนะครับในเดือนพฤศจิกายนตกวันที่1พฤศจิกายนนะครับแล้วก็พระศาสนจักรก็อยากให้คริสเตียนทุกคนเนี่ย มีโอกาสได้สมโภชนักบุญทั้งหลายไม่วันที่1พฤศจิกายนปีนี้ไม่ตรงกับวันอาทิตย์ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับในปฏิทินก็เป็นวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนแต่วันนี้เมื่อเราไปวัดคุณพ่อจะสมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับพิธีกรรมให้เราได้สมโภชนักบุญทั้งหลาย พ่อก็เริ่มเรื่องแบบนี้ครับ คนชั่วกลัวคนดี ดังนั้นเราจึงต้องประกาศว่ายังมีคนทำดีอยู่อีกมาก เพื่อคนชั่วจะได้กลับใจ เยาวชนจะได้รู้ว่าการทำความดีเป็นกระแสหลักของสังคม เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่พระศาสนจักรยกถวายนะครับให้คริสตังทุกคนได้คิดถึง วิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วพอวันที่1พฤศจิกายนก็คิดถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วที่พระศาสนจักรประกาศว่าเขาเหล่านั้นชนะแล้วได้อยู่กับพระเป็นเจ้าบนสวรรค์เราเรียกคนเหล่านั้นว่านักบุญนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนเราคิดถึงคนที่ตายไปแล้ว เริ่มต้นวันที่1ก็คิดถึงคนตายไปแล้วที่เราเชื่อว่าเขาไปสวรรค์แล้วเพราะพระศาสนจักรประกาศเขาเป็นนักบุญเราก็ สมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับส่วนวันที่2ก็เลยเป็นวันระลึกถึงผู้ล่วงลับทุกคน นะครับหลายวัดก็อาจจะมีเสกสุสานนะครับหรืออาจจะมีสวดภาวนาไปถวายพิธีมิสซาในสุสานเป็นมิสซาระลึกถึงผู้ล่วงลับทุกคนนะครับเพราะว่าบางท้องที่นะครับนิยมเสกสุสานช่วงตรุษจีนลูกหลานกลับบ้านก็ไปเสกสุสานกัน ในเมื่อวันนี้เป็นวันสมโภชนักบุญทั้งหลายแล้วพ่อได้อ่านคำโปรยว่า คนชั่วกลัวคนดี เวลาเราบอกว่ายังมีคนดีคนชั่วจะได้เกรงใจไม่กล้าทำความชั่วเพราะฉะนั้น การสมโภชนักบุญทั้งหลายการประกาศว่ามีนักบุญจึงทำให้คนเนี่ยรู้ว่าโอ้ความดีการทำความดีเป็นกระแสหลักของสังคมของชีวิตไม่ใช่ทำความชั่วบางครั้งเสียใจว่าสื่อมวลชนเสนอแต่ การทำความผิดมีแต่ คนชั่วมาเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์คนดีในซอกหลืบของสังคมทำความดีรับใช้พ่อแม่ดูแลคนเจ็บป่วยตามบ้านไม่เป็นข่าวเลย ในบทอ่านวันนี้นะครับขั้นแรกมีผู้ที่ได้รับการประทับตรา 144,000 คน บทอ่านที่ 1ก็จะอ่านหนังสือวิวรณ์นะครับแล้วท่านยอห์นก็เห็นภาพนิมิตนะครับในขั้นแรกก็คือ มีผู้ได้รับการประทับตรา ประทับตรานี้อาจจะประทับตรงหน้าผากนะครับคริสตังเราถือว่าเวลาคุณพ่อโปรดศีลล้างบาปแก่เด็กทารกหรือผู้รับศีลล้างบาปใหม่ก็ใช้น้ำมันคริสต์มาสเจิมที่หน้าผากเขาเป็นของพระคริสต์เจ้าแล้วมีเครื่องหมายกางเขนที่หน้าผากอยู่ตลอดชีวิตตลอดนิรันดร ในขั้นแรกมีผู้ได้รับการประทับตรา 144,000 คน นะครับและในข้อความหนังสือวิวรณ์เขียนแบบนี้นะครับ ผู้รับการประทับตราเหล่านี้มาจากทุกเผ่าของชาวอิสราเอล หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นนิมิตประชาชนมากมายเหลือคณาจากทุกชาติทุกเผ่า ทุกประเทศและทุกภาษา กำลังยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ลูกแกะ ทุกคนสวมเสื้อขาว ถือใบปาล์ม ร้องสรรเสริญพระเจ้า การสมโภชนักบุญทั้งหลายในวันอาทิตย์นี้บทอ่านที่ 1จากหนังสือวิวรณ์นักบุญยอห์นเห็นภาพนิมิตว่าผู้ที่ได้รับการไถ่ให้รอดพ้นในเมืองสวรรค์กลุ่มแรกนะครับนี่พูดถึงกลุ่มแรกก่อนนะครับ 144,000 คน ตัวเลขนี้เป็นภาษาสัญลักษณ์ในหนังสือวิวรณ์นะครับหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่เขียนให้กำลังใจคริสตังที่ถูกเบียดเบียนพูดตรงๆไม่ได้เขาก็พูดด้วยภาษาสัญลักษณ์ 144,000 คนก็คือประชากรชาวอิสราเอล 12 ตระกูล ในพันธสัญญาเดิม และเพื่อจะแสดงว่าครบถ้วนไม่ขาดใคร 12 12 144 144,000 คน เป็นตัวเลขสัญลักษณ์ว่าประชากรของพระเป็นเจ้าที่ได้รับการประทับตราทุกคนได้รับความรอดพ้นไม่ขาดสูญใครเลยนะครับ จากนั้นกลุ่มที่สองคราวนี้นักบุญยอห์นเห็นภาพนิมิตมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ มาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศและทุกภาษาทั่วโลก อันหมายถึงนอกจากชาวอิสราเอลประชากรเลือกสรรของพระเจ้าแล้ว มวลมนุษยชาติที่ได้รับการไถ่ให้รอดพ้น จากองค์พระเยซูเจ้า เช่นกันไม่ใช่เฉพาะชาวอิสราเอลพระเยซูเจ้าไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวลมายืนล้อมรอบเฉพาะพระพักตร์ลูกแกะ พระชุมพาน้อยลูกแกะอันหมายถึงองค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นลูกแกะของพระเจ้า ถวายชีวิตพระองค์เองเป็นเหมือนเครื่องบูชาลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า แต่ประชาชนจากทุกชาติทุกภาษาเหล่านี้พิเศษตรงที่สวมเสื้อขาว ถือใบปาล์ม อันหมายถึงมวลมนุษยชาติได้รับการชำระให้สะอาดจากบาป อาศัยพระโลหิตของพระจุมพาน้อย คนที่มาจากทุกชาติทุกภาษาเนี่ยสวมเสื้อขาวถือใบปาล์ม นะครับอันหมายถึงว่าเสื้อขาวเนี่ยได้รับการชำระล้างในพระโลหิตของพระจุมพาน้อยเมื่อกี้พ่อบอกว่าเราเรียกพระเยซูเจ้าพระจุมพาน้อยเพราะพระองค์เป็นลูกแกะพระเจ้าที่ถูกฆ่า หลั่งเลือด เราเอาเสื้อเราไปซักในเลือดของลูกแกะหมายถึงพระเยซูเจ้าทรงหลั่งโลหิตไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวลนะครับเสื้อเราขาวสะอาดชีวิตเราขาวสะอาด นักบุญยอห์นใช้คำว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาว ในพระโลหิตของลูกแกะ ซึ่งเรานำมาอ่านกันในวันนี้เพราะผู้ที่จะอยู่บนสวรรค์เป็นนักบุญนั้นเป็นได้ด้วยหนทางเดียวคือเขาเข้ามาอาศัยการลบล้างบาปจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ไม่ว่าเขาจะมาจากศาสนาไหน เชื้อชาติใดจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ตั้งแต่ก่อตั้งพระศาสนจักรมา มีคนที่ได้รับการประกาศเป็นนักบุญประมาณ 10,000 องค์ เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
พระศาสนจักรประกาศว่าคนเหล่านี้ได้ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าแล้วแล้วตั้งแต่ตั้งพระศาสนจักรมาอาศัยบารมีการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนการกลับคืนพระชนมชีพและเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าไถ่บาปผู้คนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่เราเชื่อว่าเขาเป็นนักบุญไปอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ยพระศาสนจักรประกาศไปแล้วนะครับประมาณ 10,000 องค์ พระสันตะปาปาที่ทรงประกาศรายชื่อนักบุญในสมณสมัยของพระองค์มากที่สุดคือ สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองท่านเป็นนักบุญด้วยและตัวท่านก็เป็นนักบุญนะครับเราต้องเรียกว่านักบุญจอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปา ในรัชสมัยของพระองค์ท่านเราเรียกว่าสมณสมัยที่ท่านปกครองศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก ท่านเป็นผู้ที่ประกาศแต่งตั้งนักบุญเยอะที่สุด มีผู้ไปถามพระองค์ว่าเหตุใดในสมณสมัยของพระองค์จึงประกาศแต่งตั้งนักบุญมากที่สุด พระองค์ทรงตอบว่าเพราะเราอยากประกาศว่า ในโลกนี้ยังมีคนดีทำความดีอยู่ในซอกหลืบของสังคมที่ไม่มีใครเห็นอีกมาก และเพราะคนชั่วกลัวคนดี ดังนั้นเราจึงต้องประกาศว่ายังมีคนทำดีอยู่อีกมาก เพื่อคนชั่วจะได้กลับใจ เยาวชนจะได้รู้ว่าการทำความดีเป็นกระแสหลักของสังคมไม่ใช่เพียงแค่ทางเลือกของฤาษีหรือนักบวชผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่ประการใดโอ้โห การทำความดีเป็นกระแสหลัก ในชีวิตไม่ใช่ทางเลือกของคนที่เข้าไปอยู่ในอาราม เราอย่าเข้าใจผิดคิดว่านักบุญมีแค่ที่พระศาสนจักรประกาศรายชื่อ ทุกคนที่รอดพ้นพระองค์พระเยซูเจ้าเขาก็อยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นนักบุญแม้พระศาสนจักรมิได้ประกาศก็ตาม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พ่อบอกว่าที่ประกาศ มีประมาณ 10,000 องค์แต่คนที่ไม่ได้ประกาศอีกเป็นจำนวนมากที่พระศาสนจักรไม่ได้ประกาศแล้วเขาอยู่บนสวรรค์เขาก็เป็นนักบุญครับเพียงแต่เราไม่ได้ประกาศชื่อเขา บทอ่านที่หนึ่งหนังสือวิวรณ์เราจึงเข้าใจ มีการพูดถึงคนสองพวกพวกหนึ่งเป็นลูกหลานชาวอิสราเอลประชากรของพระ เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาต่อเขาเขารอดพ้น 144,000 คน แต่ยังมีคนสวมเสื้อขาว คนเหล่านี้มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่เขาได้ซักเสื้อของเขาในพระโลหิตของพระชุมพาน้อยคนในโลกอีกมากมายที่รอดพ้นแล้วในวันสุดท้ายนั้นได้ไปอยู่กับ พระเยซูเจ้าลูกแกะของพระเจ้า เรามาถึงบทอ่านที่สองนะครับ บทจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่งเขียนว่า ท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วแต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้นยังไม่ปรากฏแจ้ง เราตระหนักดีว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ การชำระใจของตนให้บริสุทธิ์เราทำกันตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ ดังนั้นบทพระวรสารในวันนี้นะครับจึงเป็นค่านิยมพื้นฐาน8ประการ พระเยซูเจ้าทรงเริ่มออกเทศสอนพระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปบนภูเขา แล้วทรงเทศครั้งแรก ก่อนที่จะเทศคำเทศเนี่ยพระองค์ทรงประทานบุญญาลาภ8ประการหรือค่านิยม8ประการเธอต้องมีค่านิยม8ประการนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเธอจะทมฟังเราปฐมโอวาทคำเทศแรกเราอย่างเข้าใจนะครับเราเรียกค่านิยม8ประการนี้ว่าบุญญาลาภ8ประการหรือความสุขแท้8ประการนะครับ คนเหล่านี้เขาได้รับการชำระทางจิตใจให้บริสุทธิ์เพราะเขาอยู่ในโลกนี้เขายึดถือค่านิยม8ประการนี้ เพราะฉะนั้นในบทอ่านที่2นักบุญยอห์นเขียนจดหมายไปถึงคริสตังบอกว่าลูกที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้นยังไม่ปรากฏแจ้งคือเรายังไม่รู้ชัดเจนว่าเราจะหน้าตายังไง เราตระหนักดีว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์แต่เรารู้ว่าเมื่อพระเยซูเจ้ามาอีกครั้งหนึ่งในโลกนี้เมื่อพระองค์ทรงปรากฏคำนี้แปลว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง ในวันสิ้นพิภพ เราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์เรามีความหวังในพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเราก็ย่อมชำระใจเราให้บริสุทธิ์แล้วเราจะชำระใจเราให้บริสุทธิ์เนี่ย พระเยซูเจ้าทรงบอกว่าให้ลูกเนี่ยประการแรกให้ลูกมีค่านิยม8ประการนี้ เราผ่านบทอ่านที่1หนังสือวิวรณ์บทอ่านที่2จดหมายนักบุญยอห์น ฉบับที่1แต่นี้หมายถึงบทพระวรสารแล้วนะครับพระเยซูเจ้าทรงประทานบุญญาลาภ8ประการ บทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่5พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นบนภูเขา และแสดงปฐมโอวาท ปฐม แรกสุดเลยโอวาทคำเทศคำกล่าวแรกสุด ก่อนที่จะฟังโอวาทคราวนี้ก่อนจะฟังโอวาทหรือบทเทศแรกพระเยซูเจ้าตรัสถึงบุญญาลาภ8ประการก่อน เพราะใครจะฟังบทเทศของพระองค์เข้าใจ และยินดีรับไว้ เขาคนนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติวิธีมองโลกเข้าใจชีวิตตามแบบบุญญาลาภ8ประการนี้ให้ได้เสียก่อน แล้วบุญญาลาภ8ประการมีอะไรบ้าง ถ้าใครยังคิดว่าคนรวยเท่านั้นคือคนที่พระเจ้าทรงอวยพร ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าพระเจ้าอยู่ข้างคนจน เพราะฉะนั้น บุญญาลาภ8ประการของพระเยซูเจ้าขึ้นมาถึงประการแรก ผู้มีใจยากจน ย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ถ้าใครอยู่ในโลกนี้เราคิดว่าเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่พระเป็นเจ้าอวยพรเขาก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ พระเจ้าทรงอยู่ข้างคนจน ความยากจนในสายตาของคนในโลก เป็นความร่ำรวยของพระเป็นเจ้าเขาอาจจะไม่มีสตังค์แต่ลูกเขาน่ารัก เขาอาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ของทุกอย่างที่เขามีนั้น เขาใช้อย่างเต็มที่แล้วบังเกิดผล ไม่ได้เอามาสะสม เขาอาจจะมีน้อยแต่ของที่มีน้อยทุกอย่างของเขานั้นเป็นของที่เขาใช้เพื่อ เจือจุนคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าโอ้แค่ประการแรกนะครับคนสมัยโบราณเขาคิดว่าถ้าเธอเป็นคนดีพระต้องให้เธอร่ำรวย แต่ก็มีหลายคนที่เป็นคนดีแล้วเขาไม่ได้ร่ำรวยในสายตาคนในโลกก็ไม่ได้แปลว่าพระไม่อวยพร ถ้าใครยังคิดว่าคนรวยเท่านั้นคือคนที่พระเจ้า ทรงอวยพร ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างคนจน เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
ความสุขแท้8ประการ บุญญาลาภ8ประการเราผ่านข้อที่1ไปแล้วนะครับ ก็จะขออ่านข้อที่2นะครับค่านิยม8ประการของพระเยซูเจ้าที่พระองค์บอกเราต้องมี ข้อแรกผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ข้อที่2ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ถ้าใครคิดว่าชีวิตพบกับความโศกเศร้าเป็นการถูกพระเจ้าทอดทิ้งหรือลงโทษ ก็ต้องคิดใหม่ว่าพระเจ้าทรงปลอบโยนผู้ทุกโศกและจะชดเชยให้เขานะครับเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเราเห็นคนนี้ชีวิตเศร้าหมองบ้านเขารู้สึกทุกโศกพระเป็นเจ้าทรง ไม่อยู่ข้างเขาละเธอก็ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ว่าพระเป็นเจ้าเป็นผู้ปลอบโยน ถ้าใครคิดว่าพบกับความโศกเศร้าเป็นการถูกพระเจ้าทอดทิ้ง ก็ต้องคิดใหม่ว่าพระเจ้าทรงปลอบโยนผู้ทุกโศก และจะชดเชยคืนให้เขา เขาอาจจะไม่ได้จากมนุษย์คนนี้แต่พระเป็นเจ้าก็จะทรงบันดาลให้มนุษย์อีกคนหนึ่งคืนเขา พระเป็นเจ้าทรงเป็นผู้คืนเราแล้วที่สุดพระเป็นเจ้าทรงคืนเขาเองเลย ในชีวิตนิรันดร ถ้าใครคิดว่ามีอำนาจเหนือกว่าแล้วข่มเหงเอาเปรียบคนอื่นได้ก็ให้เขาเรียนรู้ที่จะอ่อนโยน ต่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเมื่อพบกัน ไม่ถือโอกาสเอาความได้เปรียบเหนือกว่า ไปหักหานน้ำใจเขา เพราะฉะนั้นในข้อที่3บุญญาลาภประการที่3พระเยซูเจ้าตรัสว่าผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุข เพราะเขา จะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่ามีอำนาจเหนือกว่า แล้วข่มเหงเอาเปรียบคนอื่นได้ ก็ให้เขาเรียนรู้ที่จะอ่อนโยน นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเรามีอำนาจเหนือกว่าแต่เราไม่ทำให้เขารู้สึกด้อยกว่าเรานะครับความสุภาพถ่อมตนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความอ่อนโยนใช่ไหมครับความสุภาพถ่อมตนแปลว่า เราเหนือกว่าเขาแต่ทุกครั้งเราเจอเขาเราทำให้เขามีศักดิ์ศรีนี่คือความสุภาพที่แท้จริงเราทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในชีวิต อันต่ำต้อย ในสายตาคนอื่นเขารู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตนี่เธอมีความสุภาพถ่อมตน เพราะฉะนั้นในข้อ3นี้นะครับคนที่มีใจอ่อนโยนนะครับผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุข ความสุขแท้8ประการเมื่อเราต้องมีใจอ่อนโยนเหนือกว่าแต่ไม่รู้สึกว่าเราจะใช้ความเหนือกว่าไป หักหานน้ำใจเขา ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก งั้นเราจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดกนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามีแต่ให้ ไม่เคยได้รับกลับเข้ามาเลยอย่าเสียใจเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้คืนแก่เราในที่สุด ในข้อที่4นี้นะครับผู้หิวกระหายความชอบธรรม ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่ม เรารู้สึกว่าเรามีแต่ให้เราไม่เคยได้รับกลับมาเลย ใครที่รู้สึกว่ามีแต่ให้ไม่เคยได้รับกลับเข้ามาเลยอย่าเสียใจเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้คืนแก่เราในที่สุดนะครับเรามาถึงข้อที่5นะครับถ้าใครรู้สึกว่า จงมี ค่านิยมเมตตาเพราะพระเจ้าจะทรงเมตตาเขาคนนั้น ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระเมตตานะครับเพราะฉะนั้นเราผู้ซึ่งมีเมตตาเห็นคนอื่นมีความทุกข์ยากลำบาก เราเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับเราย่อมได้รับความเมตตาจากพระเจ้า จงมีใจบริสุทธิ์ทำอะไรไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ไม่ฝักใฝ่ล่วงเกินร่างกายตนเองและผู้อื่นเพราะเป็นหนทางที่จะได้พบพระเจ้าได้กอดพระเจ้า เพราะฉะนั้นความสุขแท้ประการที่6นะครับก็คือผู้มีใจบริสุทธิ์นะครับเป็นนี้พระเยซูเจ้าบอกกับเราว่าผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้านะครับ มาถึงข้อที่7นะครับ ผู้สร้างสันติ ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรพระเจ้า เป็นคนแรก เป็นคนหยุดคนแรกเมื่อมีการโต้เถียงกัน เราสร้างสันตินะครับเราเป็นคนหยุดคนแรกที่มีการโต้เถียงกัน แล้วก็ เป็นคนหยุดคนแรกเมื่อมีการโต้เถียงตบตี เราคิดว่าความสงบสันติเป็นของดีมีค่ากว่าการเอาชนะด้วยการมาทะเลาะวิวาท ข้างบ้านมีปากมีเสียงกับเราเราเรียกลูกเราบอกว่าลูกกลับเข้าบ้านเถอะเราเป็นคนแรกที่เดินกลับเข้าบ้านความสันติมีค่านะเพราะฉะนั้นพระเยซูจึงบอกว่าผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเราไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ไป ต่อล้อต่อเถียงตบตีกัน ประการสุดท้ายนะครับผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหง เพราะความชอบธรรมการทำความดี ก็ต้องเจอการเบียดเบียน การทดสอบผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรม ย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา แม้เราถูกเบียดเบียนเพราะดำเนินชีพอย่างดีอย่าท้อใจคนแบบนี้จะได้อาณาจักรสวรรค์เป็นมรดก คนในสังคมไม่ว่ายุคสมัยใดถ้าเหนือกว่าก็ข่มเหง ถ้าเห็นเขาอ่อนแอกว่าก็รังแก ถ้าเราฉลาดกว่าก็เอาเปรียบ ผู้รักความยุติธรรมดำเนินชีวิตด้วยการถูกเอาเปรียบเพราะถือว่าซื่อสัตย์แต่ฝ่ายเดียว แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระอาณาจักรสวรรค์มาถึงแล้วและคนที่ได้เข้าไป คือคนที่ต้องมีค่านิยม8ประการนี้ในจิตใจเป็นพื้นฐาน เสียก่อน เขาคนนั้นไม่ต้องรอตายถึงจะได้เป็นนักบุญในพระอาณาจักร เขาเป็นนักบุญตั้งแต่ยังมีชีวิตในโลกนี้เลยเพราะพระอาณาจักรสวรรค์มาตั้งมั่นอยู่แล้วในโลกนี้ คนที่มีค่านิยม8ประการนี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาว ในพระโลหิตของลูกแกะ พวกเขาต่างกราบลงหน้าพระบัลลังก์ศีรษะจดพื้นดินนมัสการพระเจ้าว่า อาเมน คำถวายพระพร พระสิริรุ่งโรจน์ พระปรีชาญาณ คำขอบพระคุณ พระเกียรติยศ พระอานุภาพ และพระพลานุภาพเป็นของพระเจ้าของเราตลอดนิรันดร โอ้โหเป็นคำสรรเสริญพระที่ประเสริฐมากเลยครับ ขอพี่น้องในวันนี้นะครับได้ร่วมใจกับนักบุญในสวรรค์ผู้ซึ่งมีค่านิยม8ประการเวลาดำเนินชีวิตอยู่ในโลก ผ่านการซักเสื้อของเขาในพระโลหิตพระชุมพาน้อยถูกเบียดเบียน มีเมตตามีใจบริสุทธิ์มีใจยากจน นะครับ เป็นผู้สร้างสันติแล้วเขาถูกเบียดเบียน ขอให้เราสรรเสริญพระร่วมกับเขาณบัดนี้นะครับ อาเมนคำถวายพระพรพระสิริรุ่งโรจน์พระปรีชาญาณ คำขอบพระคุณ พระเกียรติยศ พระอานุภาพและพระพลานุภาพเป็นของพระเจ้าของเราตลอดนิรันดร อาเมน สวัสดีครับ